ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโสกแมว
การนำเสนอรูปแบบการบริหารสถานศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด 2019 10 ทิศทางสร้างวิถี 4 วิธีก้าวคว้าฝัน สู่ประกันคุณภาพการศึกษา โดยว่าที่ร้อยตรีวีระชัย กานิล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกแมว ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด 2019 โรงเรียนบ้านโศกแมว จัดกิจกรรมการเรียนการสอน แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบ On Hand รูปแบบ On Demand และรูปแบบออนไลน์ ภายใต้ข้อจำกัดและบริบทของชุมชน รวมถึงความแตกต่างทางฐานะทางเศรษฐกิจของแต่ละครอบครัว เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามหลักสูตร และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านโศกแมวได้พัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา การดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์เพื่อความสำเร็จทางวิชาการแก่ผู้เรียนอย่างรอบด้าน นำวิสัยทัศน์สู่การปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและมีส่วนร่วมของบุคลากรในการมุ่งคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพการบริหารและการจัดการ คุณภาพครูให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยใช้รูปแบบที่เรียกว่า 10 ทิศทางสร้างวิถี 4 วิธีก้าวคว้าฝัน สู่ประกันคุณภาพการศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ดังนี้ โศกแมว 1 สมนามตามวิถี 2 ต้องมีวิชาการงานเป็นเยี่ยม 3 คุณธรรมตามครรลองต้องล้นเปี่ยม 4 ธรรมเนียมคุณภาพดีที่ภายใน 5 ต้องรักสมัครมั่นร่วมฟันฝ่า 6 ต้องกล้าอย่าขัดขาไม่สาไถ 7 ต้องมีศรีจรรยาธำรงไว้ 8 นั้นไซร้ใฝ่การดีมีผลงาน 9 ต้องมี ICT ที่ทันสมัย ศิษย์ภายในมองไปต้องสะอ้าน ป.12 ได้คล่องเรียนเขียนอ่าน ครูเบิกบานงานสำเร็จก็เด็ดพราย ทั้ง10ข้อขอเพียงเพียรหมั่นดูแล แม้ยากแท้แค่ไหนในจุดหมาย รู้หน้าที่ตามบทบาทมิคลาดคลาย หมุดสุดท้ายได้ชื่นชมสมรอคอย เพื่อให้เกิดคุณภาพทั้ง3ด้าน คือคุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการบริหารและการจัดการ เป็นวิถีในการทำงานอย่างรอบด้าน และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยผ่านกระบวนการ 4 ขั้นตอน PDCA คือการวางแผน P การลงมือปฏิบัติ D การตรวจสอบ C และการทบทวน A เพื่อนำไปสู่การประกันคุณภาพการศึกษา คือคุณภาพการศึกษาภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีการดำเนินการตาม 4 วิธีดังนี้ 1. การวางแผน P มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ทราบถึงเหตุผลและความจำเป็นต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อตั้งเป้าหมายจากปัญหาหรือโอกาสต่างๆ และสร้างแผนการทำงานหรือกระบวนการเพื่อทำให้เป้าหมายนี้ประสบความสำเร็จ 2. การลงมือปฏิบัติ D โดยแบ่งการจัดรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แต่ละชั้นเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ จะใช้แอปพลิเคชัน Google Meet และ Line Meeting โดยให้นักเรียนส่งงานผ่านกลุ่ม LINE ในแต่ละระดับชั้นของตนเอง เช่น การส่งงานผ่านวิดีโอ และใบงานอิเล็กทรอนิกส์ผ่านโปรแกรม Live Worksheet การสอนรูปแบบ On Hand นัดรับส่งใบงาน และใบความรู้ทุกวันศุกร์ 3. การตรวจสอบ C จากการนิเทศติดตามการตรวจสอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในรูปแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด 2019 โดยนิเทศการจัดการเรียนการสอนสัปดาห์ละ 2 ครั้ง โดยการสังเกตการสอนและการสอบถาม และจากการตอบแบบสอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด 2019 โดยการตอบแบบสอบถามผ่านระบบ Google Form สรุปผลได้ดังนี้ ผู้ปกครองนักเรียนให้ความร่วมมือในการตอบแบบสอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด 2019 ร้อยละ 85 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ปกครองมีความใส่ใจต่อการเรียนของนักเรียนเป็นอย่างดี และร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพที่ดี 1. ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด 2019 ที่ชัดเจนและสามารถปฏิบัติได้อย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ การรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลอุ่มเม่า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และชุมชนอย่างทั่วถึง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. ด้านโอกาส ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมทั้งด้านสื่อการสอน และการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน นักเรียนส่วนมากมีอุปกรณ์การเรียนพร้อม แต่บางส่วนยังขาดแคลนสื่ออุปกรณ์ที่สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น สัญญาณอินเทอร์เน็ต นักเรียนมีความสนใจอยากเรียน และสามารถเรียนรู้เองได้ตามบริบท 3. ด้านประสิทธิภาพ ครูสามารถปรับการจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน มีการติดตามตรวจสอบความเข้าใจของผู้เรียน ส่งผลการประเมินสะท้อนกลับไปยังผู้เรียนและผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ ครูสร้างและพัฒนาเครื่องมือการวัด และประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 4. ด้านคุณภาพ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลาง และเน้นการสอนตัวชี้วัดที่ต้องรู้ให้นักเรียน โดยปรับการเรียนรู้ตามบริบทและความเหมาะสมสำหรับผู้เรียน มีการสำรวจความพร้อมของผู้เรียนก่อนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีโอกาสเลือกเรียนรู้ตามความพร้อมและบริบทของตนเอง โดยขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ช่วยกำกับดูแล โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่พร้อมปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ โดยคำนึงถึงความพร้อม ความเหมาะสม และบริบทของชุมชน นวัตกรรม 10 ทิศทางสร้างวิถี มุ่งหมายมีที่คุณภาพการศึกษา ในสถานการณ์ไวรัสโคโรนา ได้พัฒนาสถาพรรอผ่อนคลาย 4 ขั้นตอนตามวิธีที่สร้างสรรค์ ร่วมฝ่าฟันปัญหาที่เลวร้าย PDCA ตามแบบอย่างแยบคาย สมมุ่งหมายทายท้าสง่างาม